วันนี้ผมจะเล่าเรื่องปอบ ปอบตัวนี้เป็นปอบมีชื่อว่าปอบตาแดงเป็นชื่อ ของ นะครับเจ้าของปอบที่ว่า ปอบ เวลาหิวเลือด ตาของเจ้าของคนที่เป็นปอบจะแดงตาแดง ตาขวาง แต่สำคัญตรงที่ว่ามองคนไม่ตรงจะหลบหน้า หรือไม่ก็ใส่แว่นดำหลายๆคนเขาเห็นเขาก็เลยบอกว่าปอบตาแดง นะครับเป็นเป็นชาวบ้านที่ตั้งชื่อให้ว่าปอบตาแดงปอบตนนี้เป็นปอบที่รักษาผู้คนเจอคุณไสยเข้า หรือไม่ก็ผีป่าผีดงเข้าสิง ก็ไปหา ปอบตาแดงนี่แหละว่าปอบตาแดงนี่เป็นผู้รักษาแต่ไม่รู้หรอกครับ คนที่เขาไปรักษานี่เขาไม่รู้หรอกว่าคนที่รักษาคนอยู่คือปอบตาแดงนี่ว่าคนคนนี้เป็นปอบเขาไม่เข้าใจ แรกๆก็คนก็นิยมกันดีก็พากันไปรักษากัน คนอยู่ดีๆร้องไห้เจ็บปวดขึ้นมาทันทีก็ไปหาปอบตาแดงนี่แหละ วิธีการรักษาของแกนี่น่ากลัวมาก น่ากลัวมากแกจะใช้มีดนะครับมีดนี้เป็นมีดเก่าๆมีดด้ามออก ทองเหลือง วิธีแกแกรักษาคนนี่แกจะใช้มีดปลายแหลมอย่างที่ว่านั่นแหละครับมันเป็นปลายแหลมนะครับมีดแกจะหาวิธีกินเลือดตลอด แต่เขาไม่เข้าใจแล้วครับว่าทำไมแกถึงใช้มีดทิ่มให้เลือดออกแต่แกออกอุบายว่า มันเป็นวิธีการที่เอาเลือดออกแล้วเอา ผีที่อยู่ในร่างกายผีที่เข้ามาสิงเข้ามากินตับไตไส้พุงของคนนั่นแหละที่คนร้องที่คนไปรักษาเนี่ย จะออกมาพร้อมกับเลือด นะครับ แต่แกก็มีเวทมนต์คาถาเป่าเข้าไปแล้วแกก็บอกว่า จงออกมาจงออกมา เป็นแบบนั้นทุกคนนะครับใครไปรักษาก็เป็นแบบนั้นทุกคนอยากหายเจ็บหายป่วยก็เลยอดทนแต่ความจริงเจ็บปวดมาก ใช้มีดแทงจิ้มดิบๆนี่แหละครับไม่ได้มียานะครับยาแก้ปวดไม่มี แกจะทิ่มไปดิบๆเลยเจ็บครับแต่ว่าต้องทน แกก็บอกว่าเจ็บเพราะว่าปอบ เจ็บเพราะว่าผีเจ็บเพราะว่าผีตนที่มันสิงในร่างกายนะร้องไม่ใช่คนบอกอย่างนี้เอง ใครๆก็เชื่อนะครับเห็นว่าเป็นอาจารย์แต่ยังว่านะครับความลับไม่มีในโลก สุดท้ายก็รู้จักความจริงแล้วแกทิ่มให้เลือดออกนี้คือปอบของแกต้องการคือปอบตาแดงต้องการกินเลือด กินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกคนไปรักษาก็วันหนึ่งวันหนึ่งนี่ถ้าไม่มีจริงๆก็มีละคนสองคนนะครับใช้วิธีการเดียวกันให้เลือดออกมาทั้งนั้นความจริงแล้วคือหลอกกินเลือดคน การรักษามีจริงไหมมีครับ แต่ไม่ใช่วิธีนี้วิธีที่แก ออกอุบายที่จะกินเลือดคน สุดท้ายเขารู้จักนะครับใครๆเขาก็รู้ว่าเป็นปอบหากินเลือดคน โดยใช้อุบาย ก็ขับไล่ออกจากหมู่บ้าน ตั้งแต่วันนั้นก็หายไปเลย ไม่รู้ว่าปอบตาแดงนี้ไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็เป็นว่าเรื่องนี้ก็จบเพียงแค่นี้วันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งติดตามเรื่องใหม่ได้ทันท่วงที ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ